ยิ่งกลัวยิ่งต้องลงมือทำเวลาที่เราจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆที่ไม่เคยทำมาก่อนทุกคนจะรู้สึกกลัวกังวลไปเสียทุกเรื่องเพราะเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าทางข้างหน้าจะมีอะไรบ้างเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเราจะเจออะไรบ้างจะสำเร็จหรือว่าจะล้มเหลวเราก็ยังไม่รู้เพราะว่ายังไม่ได้ลงมือทำทางแก้ที่ดีที่สุดก็คือลงมือทำทันทีอย่างมีสติเมื่อเราผิดพลาดเราก็แค่แก้ไขให้มันดีขึ้นเพราะเราจะเก่งขึ้นก็ต่อเมื่อเราได้เรียนรู้จากความผิดพลาดนั้นมันจะสอนให้เราไม่ผิดพลาดซ้ำสองโค้ชตัดสินใจทำธุรกิจออนไลน์เพราะโค้ชอยากมีอิสรภาพในการทำงานอยากทำงานที่ไหนก็ได้แค่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเข้าถึงเริ่มแรกโค้ชรู้สึกกลัวรู้สึกกังวลเพราะไม่มีความรู้ใดๆมาก่อนเลยแต่ยังไงก็ต้องเริ่มถ้าเราไม่เริ่มเราก็ไม่มีทางรู้สักทีจึงลงมือทำทันทีทำทั้งที่กลัวพร้อมกับการเรียนรู้ไปด้วยสิ่งที่เป็นครูให้เราได้ดีที่สุดนั่นก็คือความผิดพลาดยิ่งเราทำผิดพลาดมากเท่าไหร่เราจะยิ่งได้เรียนรู้และทำให้เราเก่งขึ้นมากเท่านั้นคนที่ประสบความสำเร็จคือคนที่เรียนรู้จากความผิดพลาดการลงมือทำกับสิ่งที่เราไม่เคยทำมาก่อนมันเหมือนกับการเดินทางไปบนถนนที่คดเคี้ยวเราไม่มีทางรู้ได้เลยว่าพ้นโค้งหน้าไปแล้วเราจะเจอกับอะไรถ้าเราไม่เดินไปให้ถึงทางโค้งนั้นเช่นเดียวกับการที่เราเดินตามหาความฝันของเราเราไม่มีทางรู้ว่าเราจะประสบความสำเร็จหรือไม่แต่ที่รู้แน่ๆคือถ้าเราไม่ลงมือทำเราไม่มีทางประสบความสำเร็จแน่ๆขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะแล้วพบกันที่จุดสูงสุด See you at the top สวัสดีค่ะ